ชาวพุทธทาง ทิเบต เนปาลมา คนที่เชตวัน ก็ ที่พระเจ้า ที่เชตวัน เออ นี่แล้วพระเจ้าก็ใช้ ใส่มานี่แล้วพระเจ้าก็ใส่ เจ้าก็ได้ใส่เด้อ <laughs> วัดเชตวัน <laughs> เออ <laughs> นี่เอ้ยน้ำมา น้ำ ไม่น้ำนี่พุทธเจ้าได้ใช้แต่ก่อนเนี่ย บ่ ได้ใช้ พุทธเจ้าได้ใช้ เออ เอาน้ำล้างหน้าล้างตา เออธรรมดา เป็นน้ำที่พระเจ้าได้ใช้ เออ ที่ ที่พุทธเจ้า ไปไปข้างในนู่นไป แต่อนันทโพไปอนันทโพ
พระอานนท์นี่พระอานนท์ท่านอยู่ใกล้ๆพระพุทธเจ้าหรือเปล่าครับ
อยู่อยู่อยู่ประจำเป็นพุทธประถาก
อยู่อยู่ตรงไหนครับ
เอ่อมีกุฏิอยู่
พระอานนท์ก็ต้องอยู่แถวๆนี้ป่ะฮะ
โน่นนตรงนั้น
อ๋ออย่างนั้นก็ห่างพอสมควร
ก็ นี่นี่นี่กุฏิ นี่นี่ตรงเนี้ย
กุฏิพระพุทธเจ้านะแล้วพระอานนท์
เออใช่นี่ เออกุฏิ
อยู่แถวนี้ใช่ไหม
นี่นี่เนี่ยกุฏิ ก็อยู่ติดกันนี่แหละ กุฏินี้กุฏิฤดูฝน นี่ฤดูฝน อ้าวทำไมไม่มาล่ะไม่รู้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็คงตามมาเขายังเก็บดินเก็บอะไรกันอยู่
เออ เออ <laughs> ธรรมชาติ พระเจ้าก็มีกุฏิสามฤดู ฝนหนาวร้อน
ตรงนี้ก็ใช่เหรอฮะ ตรงนี้ก็ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้เป็นเอ่อ ที่บูชาเป็นที่นั่นเขา อันนี้หลังหนึ่งเนี่ยของพระพุทธเจ้า นู่นตรงนู้นอันนี้ฤดู ร้อน ฤดูฝนสูงกว่า นี่นี่อันนี้ ถัดไปก็จะเป็นของพระอานนท์
แล้วกลมๆนั่นคืออะไรครับ
<laughs> สระน้ำไอ้ที่ตักที่ตักน้ำ บ่อน้ำ บ่อน้ำ มีบ่อน้ำ สังเกตจะมีบ่อน้ำตลอดอะ บ่อน้ำมันก็กว้างนะหมด
ใหญ่
ใหญ่ ด้านหลังไปทางโน้นก็จะเป็นของภิกษุณี
ที่นี่
ภิกษุณีครับ ก็มีต้นว่านะต้นว่าเยอะ นี่ก็ต้นว่า